สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ตอนเช้าๆอากาศดีๆมากๆเลยครับที่ บ้านของผมที่ขุนทองเนี่ย มีหมอกเต็มเลย ผมใช้เวลานี้ในการออกกำลังกายปั่นจักรยาน ขอเชิญชวนแฟนๆ FC ของผมนะครับที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai มาร่วมกันออกกำลังกายดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ทัวร์ในบรรยากาศซึ่ง มันก็ไม่แพ้กับ ภาคเหนือเช่นเดียวกันครับสำหรับภาคใต้ของเราก็มีทะเลหมอกมีหมอกอยู่เต็มเช่นเดียวกัน ไปปั่นกับผมเลยดีกว่าครับ กำลังจะปั่นผ่านตลาดนัดชุมชนย่อมๆของบ้านทรายขาวนะครับ ตลาดนัดบ้านทรายขาวก็เป็นตลาดนัดเล็กๆนะครับของในหมู่บ้าน เปิดขายของตั้งแต่ตอน ย่ำรุ่งครับตี 5กว่าๆแม่ค้าก็มาจับจอง
ยก
ในการขาย
ครับ ครับครับ
ก็วางกันสเปะสปะครับบนถนนบ้างบนริมฟุตบาทก็แล้วแต่ที่จะวางครับแป๊บเดียวครับ8 โมงเช้าก็สลายตัว กลับบ้านกันไปหมดเลยครับก็เป็นตลาดชุมชนซึ่ง ได้มาจับจ่ายซื้อหาของใช้ สินค้าเพื่อจะไปปรุงอาหารในยามเช้ากันนะครับ ผ่านตลาดนัดมาแล้วครับ ด้านขวามือของผมนี่ก็จะเป็นทางขึ้น วัดภูเขาหลงนะครับของ หลวงพ่อผันที่ได้สร้างไว้ เป็นวัดที่มีบรรยากาศดีมากเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าต้องปั่นขึ้นเนินสูงมากผมคงไม่ไหวนะ เนินตรงนี้ก็เรียกว่าเนินช่องค่ายนะครับ เป็นรอยต่อระหว่าง อำเภอหาดใหญ่กับอำเภอเมือง ตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศดีมีรถไม่มากครับ ปั่นได้อย่างปลอดภัย <laughs> พอพูดถึงรถก็มาเลยครับ สองข้างทางนี้ก็จะเป็น สวนยางพารา เริ่มเลยแล้วครับ หอบแล้ว เปลี่ยนเกียร์สักหน่อย ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ ตอนนี้ด้านหลังของผมเนี่ยพระอาทิตย์ เริ่มทอแสงขึ้นมาแล้วนะครับ ยังไปได้ครับยังไปได้ ช่วงนี้จะเป็นทางลงนะครับสบายสักหน่อยหนึ่งไม่ต้องปั่นให้รถมันไหลไปเอง ตามทางลาดลงนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังไม่ได้ ออกกำลังกายเนี่ยตื่นขึ้นมาออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะปั่นผ่านวัดสำคัญของหมู่บ้านนะครับ วัดหินเกลี้ยง ที่ติดกับวัดหินเกลี้ยงเนี่ยก็จะมี โรงเรียนประถมเล็กๆโรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนนี้ดีมากครับยอดเยี่ยมมากเลย เพราะว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่เรียนของผมตอนสมัยประถม ผมเรียนจบประถมที่นี่แหละครับโรงเรียนวัดหินเกลี้ยง ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับโรงเรียนเล็กๆในชนบท แต่ว่าโอ้โหขึ้นป้ายเยอะเลยครับ เก่งๆทั้งนั้นเด็กที่นี่ <laughs> ตอนนี้แสงแดดก็มาจับบน ยอดไม้แล้วนะครับ สวยมากเลย บรรยากาศสีสวย ปั่นท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามครับ รถเริ่มเยอะขึ้นครับเพราะเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ไปดื่มน้ำชากันที่ร้านน้ำชา ที่ บ้านนาไหล ร้านน้ำชาร้านนี้เป็นที่ชุมนุมของเหล่านักปั่นทั้งหลายนะครับ ชื่อร้านน้ำชา พี่พร เดี๋ยวเราไปร่วมกันดื่มน้ำชาที่ร้านนี้กันนะครับ ผมมาถึงร้านน้ำชาพี่พรนาหลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมน้ำชาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะที่นี่เป็นสถานที่รวมของเรานักปั่นทั้งหลายครับ
ตายแต่ลง YouTube มั่ง
นี่แหละวันนี้จะมารีวิวร้านน้ำชาพี่พรแล้วเนี่ย มาแต่บ้านนู้น <laughs> ใส่วันนี้ หนักปั่นไม่มากเท่าไหร่ที่อ่ะ
ไม่ออกมา
ไม่เอามาที่อ่ะ
น่ารัก
นี่คือ
นี่หนอตั้งนี่เลยนะ
กับ
วันเสาร์เลยพ่อวันเสาร์วันพ่อ
วันหนึ่งใครได้สักกี่แก้วได้
ฮะ
วันหนึ่งกี่แก้วได้อะ ที่มากที่สุด มากที่สุดกี่แก้วได้
ต้อง300แกเลย
300แก้วโอ้โห ตั้ง300แก้วเลย ครับเนื้อปิงนี่ก็เป็นเนื้อปิงยอดนิยมนะ <laughs> ถ้าเป็นวันเสาร์ที่300แก้วโอ้โห เต็มทีเลยแสดงว่า เดี๋ยวพาไปรีวิวเดี๋ยวพาไปรีวิว
นี่ถ้าพ่อมาทำวันเสาร์กันนะ
นั่นแหละโอ้โหนี่วันว่างพอดีเลยครับ ถือโอกาสมา
อยู่นะปี7เลย
ปี7นะ
ต้องหาจะออก
สำคัญที่สุดครับร้านน้ำชาร้านนี้เนี่ยเป็นร้านน้ำชาที่ดู ช่อง ท็อปทีวี77ครับเป็นร้านน้ำชาของกลุ่มคนรักสถาบันเช่นเดียวกับพวกเราครับ
คือถ้าทำตามหนังสือนี้นะ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา
คาใจเรื่องอะไร ไม่มีคาใจเรื่อง
คุณอนุทิน ถูกมองว่าจะรุกขอเก้าอี้เพิ่มตามจำนวนสสที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าไม่ได้ทางออกคือ ก็ต้องการคุมคมนาคมและสาธารณสุขแบบเบ็ดเสร็จ
ครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็มาแวะดื่มได้นะครับที่ร้านน้ำชา พี่พรนาหลาครับรับรองรสชาติแน่นอนครับชัดเจนอร่อยเข้มข้นดีมากเลย ร้านตั้งอยู่บริเวณตลาดนัดนาหลาครับซึ่งขณะนี้เขามีการปรับปรุงถนนหนทางและบ้านช่องดูสวยงามไปหมดเลยครับ ดื่มน้ำชากันอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับ ถึงเวลาปั่นกลับ เนินทั้งนั้นแหละครับข่าวดี ขามานี่ได้ลงเนินขากลับ ขึ้นเนินตลอดแถม พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาเต็มๆครับได้รับวิตามินดี สุดๆเลยครับในตอนเช้า สดชื่นครับ ก่อนกลับนี้ครับระหว่างเส้นทางก็มีวิวสวยๆอยู่ บริเวณเนินช่องเขาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลอง เยี่ยมชมนะครับยังหอบอยู่อีกครับ ครับ แต่นี้ผมกำลังยืนอยู่บนเดินหิน ซึ่งที่ไกลลิบๆไปตรงโน้นแล้วครับก็จะเป็นวัดภูเขาหลง ซึ่งตั้งอยู่บนเขา สูงนะครับ ตรงนี้ก็เห็นบรรยากาศที่ดีมากเลย หากท่านผู้ชมมีเวลา แวะเวียนมาแถวนี้ก็เชิญไป เยี่ยมที่วัดภูเขาหลง ตามเส้นทางทางนี้นะครับ สวยมากวิวทิวทัศน์ดีมาก ผมอยู่ที่บริเวณเนินตรงข้ามกับ วัดภูเขาหลงที่บริเวณที่เขาเรียกว่าช่องค่ายนะครับ เหนื่อยครับกว่าจะขึ้นมาได้ คงอายุเยอะแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมปั่นกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไป ปั่นจักรยานด้วยกันเพื่อรับบรรยากาศสบายๆถนนเส้นทางขุนทองเพื่อจะออกไปยัง บ้านน้ำน้อยนะครับเส้นทางนั้นก็จะมีร้านน้ำชา ที่นักปั่นก็นิยมจะไปดื่มกันก็คือร้านน้ำชา บ้านพี่พรร้านน้ำชาพี่พรนาหลา พบกันใหม่ในวันหยุดต่อไปนะครับ ผมจะนำเอาบรรยากาศดีๆของการปั่นจักรยานยามเช้ามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมกันแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดวันมาฆบูชาครับ สวัสดีครับ